สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมเอ็มนะครับ
แป้งนะคะ
พวกเราจากช่อง พีเอ็ม
พี เอ็ม Ford ค่ะ
Ford ครับ วันนี้เราจะพามาดูรถรุ่น Wildtrak นะครับผม ตัวนี้จะเป็น Wildtrak ขับสองนะครับผม ตัวนี้จะมีชุดแต่งจัดเต็มเลยใช่ไหมครับน้องแป้ง
ใช่ค่ะ ตัวนี้แต่งจัดเต็มมากๆนะคะ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยชุดแต่งอันนี้นะคะ จะเป็นชุดแต่งยอดฮิตในตอนนี้เลยค่ะ
อืมอันนี้ก็เป็นชุดแต่งของ Spider ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เป็นชุดแต่งสไปเดอร์นะคะ
อืม ครับผมก็ชุดแต่ง Spider เนี่ยผมเคยรีวิวไว้กับตัว Everest แล้วนะครับผม ก็วันนี้จะมาในรูปแบบของตัว Ranger อ่าใช่ครับ
เรนเจอร์กันดีกว่าเนาะ
ก็เดี๋ยวจะพามาดูกันเลยนะครับว่าชุดแต่งของ Spider ที่อยู่ในรุ่น Ranger เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ แล้วก็คันนี้จะแต่งออกมาแล้วสวยขนาดไหน เดี๋ยวพาไปดูรอบคันกันเลยครับ
เริ่มที่อย่างแรกเด่นๆตรงนี้เลยนะคะ ก็คือเจ้าตัวชุดแต่งสไปเดอร์นั่นเอง ก็คือตัวนี้ค่ะเขาจะมาพร้อมกับตัวกระจังหน้านะคะ ก็ตัวกันชนแล้วก็ตัวคิ้วล้อด้วย
กระจังหน้านี่คือกระจังหน้าแบบใหญ่แบบนี้เลยใช่ไหมครับน้องแป้ง
ใช่ค่ะ เป็นกระจังหน้ายาวลงมาถึงข้างล่างเลยค่ะ ตรงนี้อืม
อืมตัวตัวฟอนฟอร์ดนี่ก็เป็นสีดำด้านใช่ไหมครับมาพร้อมกับไฟ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีไฟด้วย
แอลอีดีโอ้สามจุดอย่างนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
อืม
ก็มีตัวกันชนหน้าเนี่ยจะเป็นตัวกันชนหน้าขนาดใหญ่เลย แล้วก็
มีเซ็นเซอร์
ตัวเนี้ย ยังใช้เซ็นเซอร์ได้อยู่ ย้ายเซ็นเซอร์ออกมาไว้ข้างนอกเนาะ
ครับผม อ๋อมาไฟหน้านี่เปลี่ยนด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ตัวนี้เปลี่ยนไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เป็นไฟหน้าแบบไฟมัดแตงเนาะสำหรับตัวนี้
อืม ไฟมัดแต่งนี้ก็จะสังเกตได้ว่าจะมีขีดนะครับ ไฟด้านหน้าเนี่ยจะเป็นสามขีดแบบนี้นะครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วก็จะมีไฟ แอล อี ดี Daytime นะครับ มากับตัวรถอยู่แล้วอืม
อืม ตัวนี้จะมี daytime running light ให้ดูค่ะ ตัวนี้ติดครอบไฟหน้าให้กับลูกค้าด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็เดี๋ยวมาดูตรงนี้กันสักนิดนึง ตรงนี้อ่ะจะเป็นสกู๊ปนะคะ เป็นสกู๊ปฝากระโปรง แต่ว่าเป็นทรงเตี้ยเนาะ แล้วก็เป็นรูปแรดค่ะ
อืม ตัวนี้ก็จะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงสีบอลสีเดียวกับตัวรถนะครับ
ใช่ค่ะ
ตัดด้วยสีดำแบบนี้เลยนะครับผม
ใช้ตัดด้วยสีดำด้านค่ะอืม
อืมทำให้รถเนี่ยดูดุขึ้นมาเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวมาต่อที่ด้านข้างนะครับ ตัวด้านข้างตัวนี้นะครับ จะเห็นว่าจะมีสติกเกอร์นะครับคำว่า เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับผมติดที่ตรงนี้ด้วย
อ่าเป็นชื่อชุดแต่งตัวนี้เลยอืม
อืม อันนี้ก็จะมีไฟ แอล อี ดี ด้วยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ เป็นไฟ แอล อี ดี ให้กับลูกค้าด้วยเนาะ ก็คือครอบครอบทั้งตรงนี้เลยนะ สำหรับชุดแต่งสไปเดอร์ใช่ค่ะ
อ๋อเปลี่ยนหมดเลยนะครับ มาต่อที่ด้านข้างนะครับผมตรงนี้
อ่า ก็กันชนหน้านะคะ ก็ต่อมาด้วยคิ้วล้อเลย
อืม คิ้วล้อจะเป็นคิ้วล้อแบบขนาดใหญ่เลยใช่ไหมครับ แต่ว่าไม่มีหมุดเนาะ
ใช่ค่ะ
ก็จะเปลี่ยนเป็นล้อแม็กนะครับของ Oasis นะครับผมเป็นลายแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนยางเนี่ยเป็นยาง Monster นะครับผม เอ ที สอง นะครับตัวนี้สเปคยางอยู่ที่
อืม
สองหกห้าหกห้า นะครับ อาร์ สิบแปด ตัวนี้เป็นล้อแม็กขอบ สิบแปด เลยนะครับ
ดูสวยมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบว่าเข้ากับชุดแต่งสไปเดอร์พอดีเลย
ใช่ เป็นออฟโรดเลยเนาะตัวนี้อืม
ใช่ค่ะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันข้างๆกันต่อเลย ก็สำหรับตัวนี้นะคะ ในส่วนของครอบแก้มครอบกระจกครอบอ่า
มือเปิด
มือเปิดเนาะเขาก็จะเป็นสีของตัว Wildtrak อยู่แล้ว
Wildtrak อยู่แล้ว นะครับตัวนี้ก็จะมีครอบมือเปิดด้วยเนี่ยตัวนี้เป็นเบ้ารองนะเพื่อกันรอยใช่ไหมครับน้องแป้ง
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับชุดแต่งยอดฮิตเนี่ย ตัวเนี้ยเขาจะมาพร้อมกับ
สติกเกอร์ลายโคน
สติกเกอร์ลายโคนใช่ค่ะ
ตัวนี้เป็นรุ่น Wildtrak ตัวนี้ก็จะติดคำว่าสติกเกอร์ Ranger Wildtrak ตัวนี้ด้วยนะครับผมให้ดูเข้ากับรถเนาะสำหรับตัว
ใช่ค่ะ
Wildtrak เองนะครับก็จะมีราวหลังคาเนี่ยมาให้จากทางโรงงานเลยนะครับเป็นราวหลังคาแบบนี้เลยคือสีดำแล้วตรงกลางก็เป็นสีเงินนะครับ มาที่ด้านหลังนะครับตัวนี้ก็จะมีครอบฝาถังน้ำมันให้ลูกค้าด้วยนะครับตัวนี้เป็นชุดแต่งเพิ่มเติมเนาะ
แล้วก็สำหรับตัว roll bar นะคะ ตัวนี้ก็คือมาจากโรงงานอยู่แล้วนะคะ เป็น roll bar Wildtrak จากโรงงานเลยค่ะ
อย่างนี้เลยมาจากโรงงานเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มากับตัวรถเลย
แล้วก็มาที่ด้านท้ายเนี่ยก็จะมีครอบไฟท้ายให้กับลูกค้าด้วยเป็นสีดำด้านเนาะจะได้ทำให้เข้ากับตัวด้านหน้าที่เป็นครอบไฟหน้าอยู่แล้วนะครับผม
อืม ใช่แล้วก็ชุดแต่งที่แต่งเพิ่มเนี่ยส่วนมากจะเป็นตัวสีดำด้านหมดเลย ตัวอันนี้ก็จะเข้ากันเนาะ
นะครับมาถึงที่ด้านหลังเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นครอบท้ายปลายดาบนะครับผมทำให้รถเนี่ยเวลาเราขับมีคนตามหลังมาเนี่ยก็จะเห็นตรงนี้ครับดูเด่นมากเลยนะครับผมแล้วก็จุดเด่นของตัว
อืม
Wildtrak เองเนี่ยตัวฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายระบบ Easy Lift Tailgate นะครับเวลาเราเปิดเนี่ยเราใช้แรงที่เบานะครับเพราะว่าเนี่ยเดี๋ยวให้น้องแป้งปิดนะครับก็คือใช้แรงผู้หญิงก็ปิดง่ายนะครับเพราะว่าเบาจริงๆนะครับ
โอ้เบาจริงด้วย อืมดีมากๆเลยนะคะ
แล้วก็ยังไม่พอแค่นั้นนะครับของตัว Wildtrak เองที่มีออปชันมาให้ตัวโลโก้เนี่ยจะมีกล้องถอยหลังมาให้ด้วย
ก็คือตัวนี้เนี่ยมาจากโรงงานเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้มาจากโรงงานเลยเวลาเราถอยหลังก็จะขึ้นภาพที่หน้าจอกลางของรถให้ด้วยนะครับผม
แล้วก็ตัวนี้นะคะดูเท่มากๆเลยก็คือตัวกันชนท้ายของเขาเนาะก็คือตัวนี้คือเปลี่ยนใช่ไหมคะ
ใช่ครับตัวนี้เปลี่ยนกันชนท้ายครับเป็นกันชนท้ายเหล็กของ Outlander นะครับมาพร้อมกับไฟนะครับเห็นไหมครับสองจุดแล้วก็มีห่วงลากเนาะสีแดงแบบนี้สามารถใช้ลากได้จริงนะครับ
อืม โอ้หนัก <laughs> หนักมากๆเลยค่ะใช้ได้จริงแน่นอน
ตรงนี้ แล้วก็มีหมุดลากอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอีกหนึ่งจุด
ค่ะก็เดี๋ยวพามาดูข้างในกันสักนิดนึงเนาะสำหรับตัว Wildtrak นะคะ โอเคสำหรับตัว Wildtrak นะคะภายในของเขาเนี่ยจะมาเป็นเบาะหนังอยู่แล้วเนาะแล้วก็เดินด้ายด้วยสีส้มนะคะเพราะว่า Wildtrak เนี่ยเขาจะมีสีพิเศษเนาะเป็นสี Saber ก็คือข้างในเนี่ยเขาจะเดินด้ายสีส้มมาให้นะคะ
เป็นเบาะหนังพิเศษของ Wildtrak เลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะตัวนี้เป็นเบาะหนังพิเศษเลย แล้วก็ภายในนะคะตัวนี้ก็มีจอขนาดใหญ่เนาะ
ตัวนี้จะเป็นจอ Sync สามนะครับตัวใหม่ของปี สองพันยี่สิบ นะครับผมหน้าจอจะเป็นสีแบบนี้นะครับ
ดูสวยมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้วก็จะมีตัวไฟนะครับเดี๋ยวดูที่เบ้าเปิดนิดนึงครับตัวนี้ก็จะมีไฟด้วยนะครับเป็นไฟสีแดงนะครับตัวนี้สามารถเล่นลูกเล่นได้เปิดไฟได้ทั้งหมดเจ็ดสีนะครับ
อืม ค่ะเป็นยังไงกันบ้างนะคะสำหรับชุดแต่งยอดฮิตตัวนี้นะคะถ้าเกิดใครนะคะสนใจหรือว่ามีคำถามนะคะก็สามารถสอบถามมาทางที่อยู่ด้านล่างของเราได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ